เอาพนมมือ <coughs> โอ้ยมาก็ เราตั้งใจนะวันนี้ก็ มา ทำพิธี รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นั่นแหละ โบราณก็ถือว่า เป็นการแสดงความกตัญญูกตเวที แล้วก็เป็นความนอบน้อมเมื่อนอบน้อมก็เป็น กุศลอยู่แล้ว เป็นกุศล เป็นความเจริญของเราที่และโดยเฉพาะ พระสงฆ์ แล้วก็ โดยเฉพาะพระพุทธรูปที่บ้านเราเนี่ยเราก็ มีโอกาสก็ส่ง ทำชำระให้สะอาด คุณพ่อคุณแม่อยู่ก็ทำไม่อยู่ก็ทำกุศลไปให้ทำสมดุลไปให้ แล้วก็จำหมู่บ้านกับพวกเราก็อะไรมันก็ ความดีความงามมันก็ส่งมาให้เราด้วยนะ ก็ ขออนุโมทนาด้วยนะอนุโมทนาที่ ได้มา ประกอบพิธี สรงน้ำพระแล้วก็ นักเรียนผู้สูงวัยนะหรือว่าเป็นผู้มีอายุนะเรียกวัยวุฒินะ ก็สมควรแล้วนะ ธรรมดาแล้ว ศูนย์พิธรรมเนี่ยเคยจัดมาแล้วโดยเฉพาะอาจารย์เองนี่แหละได้รับแจ้งเรื่องมาก็จะดำเนินการ ท่านผู้อำนวยการก็จะให้โอกาสเรา จะรวมกันเป็น ทุกชั้นก็มีแต่ในวาระเนี่ยมัน ช่วง ไข้มันระบาดนะเราก็ การศึกษามันก็ทำให้ อะไรเปิดเรียนให้มัน เต็มที่ก็ไม่ได้นะผิดหยุดนะครับ อุกาสา อุกาสา วันทามิพันเต สัพพังอัปปราทัง ธรรมะธัมเม พันเต อุกาสา ขมามะพันเต สาธุไม่ต้องแปลนะ แล้วก็ เอาดอกไม้มาถวาย จ้ะทีนี้ก็ มารดน้ำ รดน้ำ ขอพรใช่ไหม ก็เพื่อป้องกันไข้หวัดเราก็ใส่แมสโอ้โหน้ำเย็นเจี๊ยบเลยนะ ชื่นใจเลยทีละคนนะ ไปเสร็จแล้วก็ไปนั่งนะเดี๋ยว จะให้พร สาธุนะ ไปส่งอาม่าเอานะ อาม่า ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขนะ แม่สาครนี่ให้พรกับลูกกับหลานดีจัง รู้นะ แต่ละห้องก็ทำได้นะทำได้แต่ก็ คงจะให้ เอานั่งก่อนใครเสร็จแล้วนั่งเนาะรับพรเนาะ เอามานะ เรียนให้จบนะเรียนเก่งๆคนนี้ ไปเป็นครูบาอาจารย์คนนะ อันนี้ก็เรียนไม่จบละ เป็นครูบาอาจารย์ประจำหมู่บ้านก็ได้เปิดในหมู่บ้านก็ได้ นะ จริงนะอยากจะให้ไปขยายตรงนี้
พระอาจารย์ห้องนี้เรียนเหรอคะ
ไม่ได้เรียน มีอะไรไหม
เปล่าค่ะนึกไม่ใช้
พอดี จะเอาใช้ใช่ไหม เดี๋ยวดึงประตูปิดให้ นะ พอดี เขาไม่ได้แจ้งโดยทางการก็เลยไม่รู้ว่ามาไหม จะใช้ก็ได้ เดี๋ยวปิดประตูให้เขาให้สามเณรขึ้นมา คุณพ่อบ้านคุณพรพันธ์ไปดึงประตูกลับมาหน่อยมา เพราะว่าเดี๋ยวน้องสามเณรเขาจะมา เคลียร์หนังสือหน่อยเพราะว่า เราเนี่ย เรียนอภิธรรมกัน9ชั้นเลยนะครบ แค่นั้นแหละไม่ต้องล็อกมากแล้วพอใช้ได้แล้ว อ้าวรับพรนะเดี๋ยวรับพรกันนะ ก็เอาผ้ามา ใครจะถวายอะไรก็ พวกเรานี่ทำบุญกันเก่งมากนะรู้สึกว่า สาธุอนุโมทนาด้วยกันนะสะสมจิตไปขอให้ บุญเหล่านี้ก็ ย้อนกลับไปหาโยมนะ นี่ก็แบ่งบุญให้กับ ผู้ล่วงลับไปแล้ว ปู่ย่าตายายของเรานะครับ บรรพบุรุษเทวดารักษาบ้านรักษาตัวตนก็ให้เขาบ้างนะ หรือ สิ่งที่เราอาจจะมองไม่เห็น เคยกระทำกรรมอะไรเขาไว้นะ เขาเรียกว่าเจ้ากรรมเรา นะ มันก็เป็นทั้งแบบ มาในทั้งเป็นตัวตนก็ได้มาในรูปแบบของ ธรรมะจัดสรรก็ได้มันพูดยากตัวเนี้ยบางคนก็บอกว่า เจ้ากรรมนายเวรนี่มี บางทีมันก็เป็นมาในตามรูปแบบของตัวบุคคลบางทีมันก็ไม่ได้เป็นมันเป็นเครื่องมือกรรมบางทีอยู่ๆไม้มันมาอย่างเงี้ยใช่ไหมบางทีมันเป็นอย่างนั้นบางคนก็มาในรูปแบบของคน ของแมวของสุนัข ไม่งั้นจะมีนางยักษินีเข้าไปสิง โคใช่ไหมแล้วก็ไปขวิดพระ พาหิยะเป็นอรหันต์แล้วนะกำลังเก็บผ้าบังสุกุล ถูกชนจนตายเลย นางยักษ์มันสิง โคนะ วัวนั่นเองใช่ไหม เนี่ยก็เป็นได้ถ้าเราจะมองแต่นั้นมันมีข้อปริศนาอยู่ แต่บางคน อันนี้ครูบาอาจารย์ช่วยกันแก้อัด แก้ฎีกากันนะช่วยกันขยาย มันมีได้ นะ ในตัวในเชิงบุคคลอย่างเงี้ยแต่มันไม่มองไม่เห็นเนี่ยมันก็คือ บางครั้งเราทำกรรมไปเนี่ย มันเขาไม่ได้เรียกว่า เจ้ากรรมหรอกแต่บางทีมันก็เป็นกรรมของเรานั่นแหละ บางทีมันมาในรูปแบบอะไร ป่วย มาในรูปแบบ โควิดมาเงี้ย คนเราไม่มีกรรม เบื่อเขาเรียกอะไรฆ่าปลาว่าจนเบื่ออะไรเงี้ย เหมือนเราเอายาไปโรยในแม่โขงแม่น้ำเงี้ยเมาปลาเงี้ยปลาตาย <laughs> ทีมันก็มาในรูปแบบอะไรสวิงมานะอยู่ๆขับรถไปมันข้ามเลนมาก็ได้อะไรเงี้ย แต่อันนั้นมันก็เลยมองว่า เจ้ากรรมไม่มีอะไร มันเป็นเราจะเรียกแต่มันเรียกโดยอ้อม มันมีปริศนาอยู่ในสังคมอยู่ว่า บางคนบอกไม่มี อาจารย์ก็อาศัยครูบาอาจารย์ท่านพูดแล้วก็ แก้อัดกันไป นะมันก็เป็นสองใน <coughs> มันก็จะว่าไม่มีก็ไม่ได้ <laughs> มันมีก็ ตกลงมันมีก็มีนี่ กรวดน้ำรับพร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุ สัพเพ ปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพิติโยวิวาจันตุสัพพโลโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนสีริสนิจัง พุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมา วาทันติอายุวันโนสุขัง ภาลังเตอัตถราธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรกา สุขิตาโหทะสหสเพหิยาติภี ภวตุสัพพมังคลัง นาคันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง ราคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสธีภวันตุเต ขอให้ปลอดภัยโควิดนะ โควิดจะมาใกล้ บารมีของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในประเทศไทยเราเนี่ยนะ ศาลหลักเมืองกรุงเทพ บารมีพระแก้วมรกต บารมีพระ ผู้ใหญ่นะบ้านเรา พระมหากษัตริย์ทุกๆพระองค์นะจงมาปกปักพิบาลทุกๆท่าน ปลอดภัยจากโควิดนะ แล้วก็ได้ศึกษา ธรรมะให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยกันทุกคนทุกท่านเชิญ เรียบร้อยนะ ก็ ให้พรขอบใจนะ เอาภาษาไทยเนาะ ไม้ สาธุนะ ใจพวกเรามากเลยที่ ยัง นึกถึงบุญถึงคุณเนาะ นี่คุณแม่พระอาจารย์นะเนี่ย ลูกศิษย์นั่นแหละ เดี๋ยวคุณแม่ที่บ้านเห็นแล้วก็ค้อนตาเขียวอีกนะ <laughs> ไม่เป็นไรหรอกคุณแม่อาจารย์นั้นไม่ไปดูแล้ว ท่านหลงแล้ว เสียดายแล้วไม่ได้ ได้พาเรียนนะครับเสียดายลูกศิษย์เหมือนกัน ท่าน ได้มีโอกาสได้ตอบแทนพระคุณด้วยการให้ธรรมะ อันนี้ไม่ต้องเก็บก็ได้เก็บแค่เสื่อ เดี๋ยวเราก็เรียนกันนะ วันนี้ มากันน้อยด้วยนะ พอดีในบ้านเมืองของเราก็ได้ประกาศเกี่ยวกับเรื่อง